มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งครับ ก็คือเหตุการณ์การทะเลาะวิวาทกันของ Detroit Pistons และ Indiana Pacers ซึ่งเป็นการต่อยทั้งสนามครับ ต่อยกันเองไม่พอ ต่อยกับคนดูด้วย เหตุการณ์นั้นสร้างความฉาวโฉ่ให้กับ NBA เป็นอย่างมาก ประธาน NBA ในขณะนั้นก็คือเดวิด สเติร์นไม่อยู่เฉยครับ เพราะว่าตอนนั้นภาพลักษณ์ NBA ตกต่ำเป็นอย่างมาก สเติร์นเรียกประชุมเจ้าของทีม เรียกประชุมบอร์ดบริหาร NBA เขาประชุมกันในแง่ที่ว่าต้องมีการยกภาพลักษณ์ NBA โดยด่วน นั่นทำให้เมื่อมีการประชุมของเดวิด สเติร์นกันเสร็จแล้วเนี่ย สเติร์นได้ออกกฎมาข้อหนึ่งโดยด่วนในปี สองพันห้า ครับ กฎนั้นเรียกว่ากฎ Dress Code
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน In the Zone by วัชรินทร์จตุชัย
สวัสดีครับ วันนี้พวกผมเอวัชรินทร์จตุชัยนะครับ หรือ เอ๋NBATH ในรายการ In the Zone นะครับ รายการที่จะพาทุกๆท่านนะครับ ไปรู้ลึกรู้จริงนะครับ ในเรื่องราวของวงการบาสเกตบอล NBA และวงการบาสเกตบอลทั่วโลกนะครับ วันนี้ครับผมก็จะมาเล่าเรื่องราวสนุกๆนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมาก เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแฟชั่น และก็ในเรื่องของตัวเลขของ NBA ย้อนกลับไปนะครับ เมื่อสักประมาณในยุค แปดสิบ ยุค เก้าสิบ ยุคนั้นเนี่ยถ้ายังจำกันได้นะครับ แฟชั่นใน NBA เนี่ยชุด NBA ก็จะเป็นชุด ถ้าเป็นเสื้อก็จะเป็นเสื้อที่ค่อนข้างเข้ารูป กางเกงก็จะเป็นกางเกงที่เรียกได้ว่าเหนือกว่าหัวเข่ามาประมาณเป็นคืบเลย หรืออาจจะเป็นถุงเท้ายาวๆ คือเรียกได้ว่าไม่มีแฟชั่นอะไรสักเท่าไหร่เลยนะครับ แน่นอนว่ารวมถึงรองเท้าด้วย ยุคนั้นนะครับเป็นยุคที่ไม่มีแฟชั่นอะไรมากมาย โดดเด่นสักเท่าไหร่ ดังนั้นก็คือในวงการ NBA เนี่ยไม่ได้มีอะไรหวือหวามากในยุค แปดสิบ และยุค เก้าสิบ แต่นะครับจนกระทั่งเมื่อมาถึงในยุค สองพัน ถ้าเพื่อนๆยังจำกันได้นะครับอเลน ไอเวอร์สัน ยอดการ์ดของ ฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ว่ากันว่าไอเวอร์สันเนี่ยเป็นผู้ที่ปฏิวัติวงการแฟชั่นเลย หลังจากที่เขามีการใส่ arm sleeve บริเวณแขนขวา ใส่ headband ใส่กางเกงตัวใหญ่ๆ ใส่เสื้อตัวใหญ่ๆ ใส่ถุงเท้าสั้นๆ และมีการถักผมทรง cornrow นั่นเป็นอีกมิติครับที่ทำให้แฟชั่นในสนามของ NBA ตอนนั้นมีการกระเตื้องขึ้นมา ผู้เล่นทุกคนใน NBA นักกีฬาบาสเกตบอลทั่วโลกตั้งทำตามแฟชั่นนั้น อยากใส่กางเกงตัวใหญ่มี arm sleeve มี headband แต่ไม่เท่านั้นครับ นี่คือเรื่องในสนามของไอเวอร์สันที่ปฏิวัติการแต่งตัว ในเรื่องนอกสนามไอเวอร์สันยังมีการปฏิวัติการแต่งตัวอีก เขาใส่ชุดฮิปฮอป ใส่สร้อยเส้นใหญ่ๆ สร้อยเท่าแขน ใส่กางเกงตัวใหญ่คลุมหัวเข่า ใส่เสื้อตัวใหญ่ แน่นอนครับว่าเขาไม่ได้ใส่เสื้อเหล่านี้อยู่บ้าน แต่เขาใส่เสื้อเหล่านั้นเนี่ยมาในสนามซ้อมให้สัมภาษณ์สื่อและรวมไปถึงใส่เข้ามาเชียร์เพื่อนๆ ต่างทีมแข่งด้วย มันจึงทำให้ผู้เล่นหลายคนใน NBA เนี่ยต่างทำตามไอเวอร์สันไม่ว่าจะเป็นคาร์เมโล แอนโทนี เลบรอน เจมส์ หรืออีกหลายต่อหลายคนครับที่ทำตามไอเวอร์สันเรียกได้ว่าตอนนั้นนี่กระแสการแต่งตัวเข้ามาในสนามของผู้เล่นซูเปอร์สตาร์ใน NBA ต่างมีวัฒนธรรมฮิปฮอปเข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้องด้วยกางเกงตัวใหญ่เสื้อตัวใหญ่สร้อยเท่าแขนซึ่งโคตรหนักเลยแน่นอนครับว่ามันแผ่กระจายไปอย่างรวดเร็วมากหลายคนนี่แต่งตามจนทำให้ NBA ตอนนั้นเนี่ยถึงกับมีหลายคนนะครับสื่อหลายสำนักเนี่ยเรียกขานครับว่านี่คือชุมชนฮิปฮอป จนกระทั่งแฟชั่นนี้ลามไปเรื่อยๆครับ ในปี สองพันสี่ ครับถ้ายังจำกันได้มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งครับก็คือเหตุการณ์การทะเลาะวิวาทกันของ Detroit Pistons และ Indiana Pacers ซึ่งเป็นการต่อยทั้งสนามครับต่อยกันเองไม่พอต่อยกับคนดูด้วยเหตุการณ์นั้นสร้างความฉาวโฉ่ให้กับ NBA เป็นอย่างมากประธาน NBA ในขณะนั้นก็คือเดวิด สเติร์นไม่อยู่เฉยครับเพราะว่าตอนนั้นภาพลักษณ์ NBA ตกต่ำเป็นอย่างมากตกต่ำจนเรตติ้งทุกอย่างตกยอดการถ่ายทอดสดตกสเติร์นเรียกประชุมเจ้าของทีมเรียกประชุมบอร์ดบริหาร NBA เขาประชุมกันในแง่ที่ว่าต้องมีการยกภาพลักษณ์ NBA โดยด่วนซึ่งตอนนั้นครับนอกจากการต่อยกันของ Detroit Pistons และก็ Indiana Pacers แล้วเนี่ยภาพลักษณ์ของ NBA ยังดูติดลบด้วยเพราะว่าแฟชั่นที่ผู้เล่น NBA หลายคนใส่เข้ามาในสนามซึ่งเป็นฮิปฮอป กางเกงตัวใหญ่บางคนถึงขั้นใส่รองเท้าแตะเข้ามาเชียร์เพื่อนๆในสนามด้วย บางคนถึงขั้นใส่เสื้อกล้ามตัวเดียวเข้ามาเชียร์เพื่อนๆในสนามตอนนั้นลีกดูเละเทะมากไม่มีภาพลักษณ์แถมภาพลักษณ์ตกต่ำด้วยจากหลายเหตุการณ์เหตุการณ์ทะเลาะกันและชุมชนฮิปฮอปที่บรรดาสื่ออเมริกันต่างเรียก NBA นั่นทำให้เมื่อมีการประชุมของเดวิด สเติร์นกันเสร็จแล้วเนี่ยสเติร์นได้ออกกฎมาข้อหนึ่งโดยด่วนในปี สองพันห้า ครับกฎนั้นเรียกว่ากฎ dress code ซึ่งสเติร์นได้มีการระบุว่าห้ามผู้เล่นแต่งตัวในเชิงฮิปฮอปห้ามใส่ขาสั้นห้ามใส่รองเท้าแตะห้ามสวมเสื้อตัวใหญ่ผู้เล่นต้องสวมเสื้อสูทเท่านั้นต้องสวมกางเกงที่เป็นกางเกงสแลกรวมถึงรองเท้าหุ้มข้อเรียกได้ว่าการแต่งตัวต้องเนียบมันไม่เท่านั้นครับมันเป็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอนว่าเมื่อพูดถึงความเปลี่ยนแปลงต้องมีหลายคนไม่พอใจหนึ่งในนั้นก็คืออเลนไอเวอร์สันเจ้าพ่อฮิปฮอปของ NBA โดยไอเวอร์สันได้บอกว่าสเติร์นกำลังจะกลืนความเป็นฮิปฮอปและเขาไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่สเติร์นจะทำเพราะว่าตัวตนของเขาก็คือฮิปฮอปตัวตนของผู้เล่น NBA ก็คือความเป็นฮิปฮอปเช่นเดียวกับพอลเพียสสตาร์ของบอสตันเซลติกในขณะนั้นโดยเพียสครับได้ออกมาบอกว่าเขาไม่มีทางจะแต่งตัวอย่างนั้นเด็ดขาดเพราะว่าสายเลือดของเขาเนี่ยมันคือแฟชั่นฮิปฮอปแล้วเขาโตมากับอย่างนี้แล้วเขาเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ match กับ NBA สักเท่าไหร่กระแสความไม่พอใจครับในการ dress code คำสั่ง dress code ของเดวิด สเติร์นออกมาค่อนข้างเยอะทำให้ผู้เล่น NBA หลายคนเนี่ยไม่พอใจเช่นเดียวกันแต่เดเวนเวดครับออกมาให้สัมภาษณ์สื่อโดยเดเวนเวดสตาร์ของไมอามี่ฮีทได้บอกว่าเขามองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่ามันเป็นการยกภาพลักษณ์ยกระดับตัวเองและแน่นอนว่าเวดรู้สึกว่าเขาจะสนุกกับสิ่งนี้แน่นอนซึ่งโดยตอนนั้นครับเดเวนเวดได้บอกว่าการแต่งตัวที่มีภาพลักษณ์เนี่ยจะช่วยยกระดับลีกและช่วยยกระดับตัวของผู้เล่นขึ้นมาโดยในปี สองพันสิบสี่เดเวนเวดได้แต่งตัวชุด dress code มาชุดหนึ่งซึ่งในปี สองพันสิบสี่ ครับในตอนนั้นเดเวนเวดซึ่งเขาสนุกกับการแต่งตัวมากเดเวดครับบอกว่า คนที่ช่วยเขาแต่งตัวก็คือกาเบรียลยูเนียนซึ่งเป็นดาราในวงการฮอลลีวูดโดยกาเบรียลยูเนียนนี่ถือว่าเป็นเจ้าแม่แฟชั่นอีกคนหนึ่ง การแต่งตัวของเธอเรียบแต่หรูและมีระดับเดเวนเวดปรากฏตัวชุดหนึ่งออกข้างหน้าสื่อครับเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ชอบแฟชั่นมากเขาจะมีการสวมใส่นาฬิกาอูโบโดยเดเวนเวดครับในปี สองพันสิบสี่ เขาได้ใส่ชุดชุดหนึ่งออกมาทั้งตัวของเขานี่เรียกได้ว่ามีมูลค่าสูงมากไล่เรียงมาก็จะเป็นนาฬิกาอูโบซึ่งตัวเรือนนี้ทำจากเซรามิกขัดเงาสีดำพร้อมสกรูทองคำเนี่ยสิบแปดกะรัตแล้วก็มีพลอยไพลินอีกเต็มเลยซึ่งนาฬิกาเรือนนั้นของเดเวนเวดราคาประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย เหรียญแต่ไม่เท่านั้นครับยังมีต่างหูอีกประมาณสามกะรัตและแน่นอนครับว่าสูทเมื่อตีเป็นเงินบาทแล้วอยู่ที่ประมาณ สามแสน กว่าบาทในชุดนั้นทั้งตัวของเดเวนเวดที่กาเบรียลยูเนียนสั่งทำให้สั่งให้เดเวนเวดใส่เนี่ยมูลค่าปาเข้าไปประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น บาทแน่นอนครับว่าสื่อต่างๆต่างประรุมจับจ้องเพราะเดเวนเวดเป็นคนที่มีการปฏิวัติการแต่งกายคนแรกในการ dress code แน่นอนครับว่าในชุดนั้นรวมๆทั้งตัวของเวดเนี่ยเกือบเกือบล้านบาททำให้สื่อต่างโฟกัสและจับจ้องเพราะเป็นลุคที่ดูเรียบแต่หรูและมีระดับและแน่นอนครับว่ามันเป็นตัวจุดประกายให้ผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยเกิดการทำตามกันมากขึ้นรัสเซลเวสต์บรูคเป็นอีกคนหนึ่งครับที่ปิ๊งไอเดียนี้โดยรัสเซลเวสต์บรูคตอนแรกเขามีท่าทีที่ต่อต้านในเรื่องของกฎ dress code แต่สุดท้ายครับเวสต์บรูคก็บอกว่าเขาเป็นคนที่ชอบแฟชั่นมากเขาเป็นคนที่เดินตามโลกได้เขาไม่อยากจะปฏิเสธการแต่งตัวแบบ dress code สิ่งที่เวสต์บรูคทำครับ คือการจัดเต็มในชุด dress code โดยที่เวสต์บรูคบอกว่าการมีสไตล์มากนั้นไม่จำเป็นต้องแพงเวสต์บรูคปรากฏตัวต่อสื่อครับในเสื้อยืดพื้นๆราคาเก้าสิบเก้าเหรียญแล้วก็ใส่สูทของแบรนด์จอแดนอีกราคาสองร้อยสี่สิบเหรียญแน่นอนครับว่าคลุมด้วยเสื้อคลุมกุชชี่อีกประมาณสี่ร้อยเก้าสิบห้าเหรียญและยังมีชุดของบาเลนเซียกาอีกเจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญรวมถึงรองเท้าจากเซนต์ลอเรนซ์อีกห้าร้อยเก้าสิบห้าเหรียญซึ่งรวมๆตอนนั้นเนี่ยจากที่เวสต์บรูคบอกว่าสไตล์ไม่จำเป็นต้องแพง แต่รวมๆแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน บาทก็คิดเอาเองแล้วกันนะครับว่าแพงหรือไม่แพงซึ่งเวสต์บรูคได้บอกว่าเขาเป็นคนที่ชอบ mix and match มากเขาชอบการแต่งตัวที่ทำให้มันดูดีมีระดับหลังจากนั้นครับเวสต์บรูคทุกๆครั้งที่มาสนามเขาจะมีการเปลี่ยนการแต่งตัวไปเรื่อยจนกระทั่งมีชุดชุดหนึ่งของเขาซึ่งโดนใจแฟนๆเป็นอย่างมากถ้าจำกันได้ครับมันเป็นชุดที่มีรูมีรูหลายรูตรงบนหน้าอกเสื้อตัวนั้นเนี่ยสนนราคาอยู่ที่ประมาณแปดร้อยเหรียญซึ่งเวสต์บรูคบอกว่าตอนแรกรูมันได้ไม่เยอะขนาดนี้ แต่ลูกของเขานี่ไปฉีกเพิ่มและมันมีเป็นสิบ สิบรูบนหน้าอก เขาบอกว่ามันเป็นแฟชั่นที่ดีแล้วจากกฎ dress code ออกมานี่เวสต์บรูคนี่เป็นคนแรกที่ปิ๊งไอเดียขึ้นว่าผู้เล่น เอ็น บี เอ ต้องมีแฟชั่นเขาด้วยเขาจึงเปิดแบรนด์แฟชั่นของเขา เปิดห้องเสื้อต่างๆของเขาเป็นการต่อยอดธุรกิจและต่อยอดไอเดียซึ่งแน่นอนเขาว่าถ้าบอกว่ารัสเซลเวสต์บรูคนี่เป็นเจ้าพ่อแฟชั่นของ เอ็น บี เอ แต่เวสต์บรูกยังไม่ใช่คนที่แต่งตัวแพงที่สุดของ NBA ในปี สองพันสิบแปด ครับเลบรอนเจมส์ได้ปรากฏสู่สื่อในรอบ NBA Final ด้วยชุด dress code ที่ถือว่าเรียบหรูและอลังการมากๆ ซึ่งโดยชุดนั้นของเลบรอนเจมส์นี้สื่อต่างบอกว่าเป็นชุดที่ดูคลาสสิกและดูมีความเป็นธุรกิจมาก และ เจ อาร์ Smith เพื่อนร่วมทีมของเขาบอกว่ามันเป็นชุดที่เท่มาก ซึ่งมีการไปดูมูลค่าครับในชุดนั้นของเลบรอนเจมส์สูทกับเน็กไทชุดนั้นของเลบรอนเจมส์อยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ เหรียญ เสื้อเชิ้ตออกฟอร์ดในชุดนั้นอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ เหรียญ กางเกงอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบ เหรียญ ถุงเท้าอีก เก้าสิบ เหรียญ รองเท้าบูทที่เขาใส่มาในวันนั้น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เหรียญ และเขาถือกระเป๋าหนังจระเข้ด้วยอีก สี่หมื่นหนึ่งพัน เหรียญ รวมถึงแว่นกันแดดอีกประมาณ ห้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญ และเลบรอนเจมส์ได้สวมหูฟังด้วยครับ หูฟังนั้นก็มูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ซึ่งรวมแล้วครับ ทั้งตัวของเลบรอนเจมส์ในวันนั้นที่สื่อมีการประเมินราคาก็คืออยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เหรียญ หรือตีเป็นเงินไทยง่ายๆก็คือ หนึ่งจุดหก ล้านบาท กับชุดนั้นการแต่งตัวชุดนั้นชุดเดียว ซึ่งแน่นอนครับว่ามีการไปคำนวณดูสถิติแล้ว เป็นชุด dress code ที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์แฟชั่นของ NBA เลย ซึ่งแน่นอนครับว่ามันสร้างความพอใจให้กับเลบรอนเจมส์มาก มันสร้างกระแสนิยมให้กับทางด้านของผู้เล่นที่มีการแต่งตัวค่อนข้างมาก ซึ่งเลบรอนเจมส์ครับบอกว่าเขานิยมชมชอบการแต่งตัวแบบนี้มาก เพราะว่ามันทำให้ภาพลักษณ์ของตัวเขาเนี่ยดูดีขึ้น ภาพลักษณ์นอกสนามดูดีขึ้น มีความเป็นธุรกิจ มีความเป็น businessman มากเพิ่มขึ้น ซึ่งแน่นอนครับว่ามันทำให้รุ่นน้องหลายๆคนเนี่ยทำตามไม่ว่าจะเป็นเคลลี่อูเบร ซึ่งเคลลี่อูเบรครับได้บอกว่าในวันที่เขา draft นั้นน่ะตัวเขาไม่ได้มีเงินมากมายเท่าไหร่หรอก แต่เขาได้ไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าใน Instagram ในตามร้านต่างๆใน Facebook แล้วเขาก็สวมใส่สูทสีแดง แน่นอนครับว่าแม้ว่ามันจะไม่แพงมาก แต่มันทำให้ตัวของเขาเนี่ยเป็นจุดสนใจเป็นจุดเด่น ซึ่งอูเบรบอกว่าแฟชั่นที่ดีไม่จำเป็นต้องแพง ตัวเขาไม่ได้มีเงินมากมาย เขาอาศัยวิธีการ mix and match โดยเปิดหนังสือแฟชั่นต่างๆ โดยเปิด Instagram แฟชั่นดู ต่างกับเจมส์ฮาร์เดนครับ หลังจากมีการออกกฎ dress code แล้วเนี่ย เจมส์ฮาร์เดนนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่มีไอเดียแฟชั่นเท่าไหร่ จนเจมส์ฮาร์เดนได้มีการไปจ้างเคลล่าแมคคลาวขึ้นมา ซึ่งเป็นดีไซเนอร์แล้วก็ fashionista ที่ถือว่าโด่งดังมากๆอีกคนหนึ่ง ซึ่งแมคคลาวครับได้มาดูแลการแต่งตัวให้กับเจมส์ฮาร์เดนในทุกๆชุดที่จะปรากฏออกสู่สายตาสื่อไม่ว่าจะเป็นเสื้อ สูท รองเท้า กางเกง นั่นทำให้เจมส์ฮาร์เดนเนี่ยมีความมั่นใจมากเพิ่มขึ้น ซึ่งแน่นอนครับว่าหลังจากที่มีการออกกฎ dress code มาประมาณปี สองพันห้า จนปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบ สิบห้า ปีผ่านไปครับ การแต่งกายของผู้เล่น NBA มีการพัฒนาขึ้น ไม่มีการสวมชุดฮิปฮอป กางเกงตัวใหญ่ เสื้อตัวใหญ่สร้อยคออันเท่าแขน หรือหมวกแก๊ปหรือรองเท้าแตะเข้ามาในสนามแล้ว แต่มันกลายเป็นผู้เล่นทุกคนมีการประชันการแต่งกายกันขึ้น สวมสูท สวมรองเท้า สวมอ c เซสซอรี่ต่างๆที่เยอะแยะ จนทำให้อุตสาหกรรมแฟชั่นต่างๆในสหรัฐอเมริกากระเตื้องมากขึ้น หลายสินค้ามีการผลิตแฟชั่นออกมาตามผู้เล่น NBA หลายแบรนด์มีการผลิตเสื้อผ้าต่างๆออกมาเพื่อรองรับสไตล์ของผู้เล่น NBA ซึ่งจากจุดเปลี่ยนจุดเดียวก็คือเดวิด สเติร์นอยากให้ NBA และผู้เล่น NBA มีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้น ผ่านมา สิบห้า ปี ถือว่าเดวิด สเติร์น สามารถทำมาได้สำเร็จ เอ็น บี เอ ในตอนนี้ผู้เล่นทุกคนมีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นมาก จากการแต่งตัว จากการให้สัมภาษณ์ ซึ่งแน่นอนครับว่าถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับแม้ว่าเดวิด สเติร์นนะครับจะเสียชีวิตลงแล้วก็ตาม แต่มรดกที่เขาปลูกฝังไว้ ก็ถือว่าได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆมันทำให้ผู้เล่น เอ็น บี เอ นะครับยกระดับคุณภาพ ยกระดับแบรนด์ตัวเอง และยกระดับภาพลักษณ์ของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม และนี่แหละครับก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาฝากกันนะครับเกี่ยวกับการแต่งตัวการแต่งกายของผู้เล่น เอ็น บี เอ เพื่อนๆสามารถติดตามกันนะครับได้หลายช่องทางเลยครับไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน YouTube หรือในทาง Podcast นะครับไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Spotify หรือ SoundCloud โดยพิมพ์ง่ายๆครับว่า Main Stand แล้ววันนี้ครับผมเอวัชรินทร์ครับก็นำเรื่องราวดีๆมาให้เพื่อนๆเสพกัน และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะครับที่ผมนำมาฝากกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมเอวัชรินทร์จตุชัยนะครับหรือ เอ๋ NBATH ในรายการ In the Zone พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast